สวัสดีค่ะ เรากับน้องสาวไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่ออาทิตย์ก่อนมาค่ะ และเป็นครั้งแรกของน้องสาวเราที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น พวกเราได้เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านอุเอโนะ ตัวโรงแรมจะหายากนิดนึง วันแรกที่ไปถึงกว่าจะเช็คอินก็เกือบ 2 ทุ่มแล้ว ตอนขึ้นลิฟต์ไปบนห้อง จู่ๆตาขวาของเราก็กระตุก เมื่อเดินออกจากลิฟต์ เรารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองห้องของเราอยู่ในมุมสุดของตึก จะมีประตูบานใหญ่ที่หนาและแข็ง โดยต้องใช้แรงดึงมหาศาลมาก วันนั้นเราเหนื่อยมาก ออกไปกินข้าว กลับเข้ามาอาบน้ำก็ 4 ทุ่มแล้ว เรากินยาแก้ปวดหัวแล้วเข้านอนไปเลย แต่แล้วเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้ชาย และเสียงประตูดัง เสียงดังอยู่นานมาก จนเราเกือบลุกไปเปิดประตูดูแล้ว แต่ตอนนั้นตี 1 คงไม่มีลูกใครมาวิ่งเล่นแบบนี้แน่ สักพักเสียงเริ่มดังขึ้น และหนักขึ้น ถี่ขึ้นจนเราต้องสบถออกไปว่า หุย หนวกหู คนจะนอน แต่เสียงยังไม่หยุด จนสุดท้ายเราสบถเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นค่ะ ว่าหุย อุรุไซ และเสียงก็เงียบกลับสู่ความสงบอีกครั้ง เราไม่ได้เห็นเขานะ แต่น้องสาวที่ไป กลับเจอเป็นรูปร่างของเด็กคนนั้น ในวันถัดๆมาวันแรกที่เจอ เราไม่อยากพูดให้น้องรู้สึกกลัว จึงอยู่เงียบๆ แต่ก็ถามน้องตลอดว่านอนได้ไหม อยากย้ายโรงแรมไหม น้องก็บอกไม่เป็นไร วันแรกอาจจะยังไม่ได้ชิน ห้องก็ไม่ได้เล็กนะ เราก็โอเคโอเค งั้นนอนที่นี่ต่อนะ เพราะคิดว่ามันคงไม่มาอีก แต่เราก็ต้องเจอกับมันไปตลอด 7 วัน เสียงประตูห้องดังกึกๆ เหมือนมีคนมาดึง จะว่าลมก็ไม่ใช่ เพราะห้องอยู่มุมสุด ดังนั้นจึงเป็นจุดอับลมที่สุด คนอื่นเปิดห้องแล้วสะเทือนมาโดนก็ไม่ใช่ด้วยสิ ห้องก็ล็อกแน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไงแล้ว ถ้าจะให้แน่นกว่านี้ ต้องเอาไม้มาตอกตะปูติดกันแล้ว วันต่อๆมา ขอเปลี่ยนห้องก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าห้องพักเต็ม ต่อมาเป็นส่วนที่น้องสาวของเราเจอนะคะ มีอยู่วันหนึ่งตอนเราไปอาบน้ำ น้องได้ยินเสียงดังกึกๆ ดังถี่มาก จนรำคาญเลยเดินออกไปส่องตรงตาแมว ก็เห็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า เหมือนเล่นอะไรสักอย่างอยู่ แบบยิ้มๆขำๆคนเดียว และน้องเราก็คิดว่าต้องเป็นเด็กนี่แน่ๆ ที่มันดึงเล่นทุกคืน ก็เปิดประตูออกไป ไม่ได้จะด่าน้องนะคะ แต่จะบอกให้น้องกลัวว่านี่ห้องพี่นะ พี่ไม่เล่น แต่พอเปิดประตูออกไป ก็ไม่มีใคร น้องก็วิ่งออกจากห้องไปดู ดูให้แน่ใจว่าเด็กคนนั้น แอบอยู่ตรงอีกฝั่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเลย พอกลับเข้าห้อง จู่ๆไฟห้องด้านนอกที่น้องสาวเราอยู่ก็ดับเอง ตอนนั้นเราออกจากห้องน้ำพอดีก็ถามน้องว่าปิดไฟทำไม น้องก็ไม่ได้ตอบ เราก็เปิดสวิตช์ได้ตามปกติ ตอนนั้นคิดว่าไม่ใช่ผีหรอก ไฟตกแน่เลย จากนั้นเราก็เริ่มจัดของที่ซื้อในกระเป๋า น้องก็นั่งอยู่บนเตียง เรานั่งกับพื้นใกล้ประตูห้อง น้องก็บอกว่าก่อนเราไปนั่งยังได้ยินเสียงกึกๆอยู่เลย แต่พอเราไปนั่งก็หาย น้องสาวเราก็มองเราแปลกๆ จนเราต้องถามไปว่ามองทำไมแบบนั้น น้องก็บอกว่าเปล่าเปล่า แต่คืนนั้นน้องสาวเราก็สวดมนต์ชุดใหญ่ แต่เราไม่ได้สวด เราหลับไปเลย ก็ไม่ได้เจออะไร มาหลังๆก็เหมือนชิน ถึงจะดังกึกๆ เราก็หลับไม่รู้เรื่อง จนถึงวันสุดท้ายก็ยังได้ยินอยู่ น้องก็เห็นเป็นรูปเป็นร่าง แต่เด็กคนนั้นไม่ได้เข้ามาด้านในห้องนะคะ และโชคดีที่ยังเป็นแค่ผีเด็ก ถ้าเป็นผีผู้ใหญ่คงเผ่นไปโรงแรมอื่นแล้ว เรากับน้องต่างไม่ยอมพูดเรื่องนี้กันจนกระทั่งถึงไทยค่ะ เพราะต่างคนต่างกลัว เพราะถ้าพูดกันตอนที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วจะกลัวว่าไม่กล้านอนโรงแรมนั้นต่อ